พี่ๆแม่เข้ามาแล้วครับ กดแชร์กดติดตามให้น้องเฮียหน่อยนะครับ กดแชร์ไปคนละ3การแชร์นะครับ เดี๋ยวน้องเฮียจะมาบอกแนวทางวันนี้ครับลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง ครับ ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจกดแชร์ให้น้องเฮียหน่อยครับ คนละ1แชร์ครับ อัพพี่ๆแม่ๆเข้ามากันแล้วครับ กด ไลค์เป็นกำลังใจให้น้องเฮียกดแชร์ไปคนละ3การแชร์นะครับ แล้วก็มารอรับแนวทางกับน้องเฮียได้เลยนะครับ สำหรับใครเข้ามาแล้วนะครับ รอบที่แล้วครับ รอบวันที่9กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ590ครับ ที่น้องเฮียให้ไว้นะครับ เข้าเต็มๆโดนเต็มๆเลยนะครับ พี่ๆแม่หลายท่านเลยนะครับ ทั้งในกลุ่ม และก็หน้า ที่น้องเฮียแจกไป ก็ได้กันไปหลายคนหลายท่านกันนะครับ สำหรับวันนี้ครับ รอบวันที่11กุมภาพันธ์มีมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับ ใครที่เห็นแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ไปครับ คนละ3การแชร์แล้วมารับ แนวทางกับน้องเฮียได้เลยนะครับ ของฟรีไม่มีในโลกนะครับ แต่น้องเฮียแจกในบ้านฟรีนะครับ ใครที่สมัครเข้ามาแล้ว รับด่วนรับเลยนะครับ @ha98 ทักมารับกับน้องเฮีย ได้เลยนะครับ ส่วนตัวน้องเฮียไล่ส่งให้ส่วนตัวเลยนะครับ พี่ๆแม่เข้ามาแล้วนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดถูกใจให้น้องเฮียหน่อยนะครับ ใครเห็นไลฟ์นี้แล้วน้องเฮียขอแช่งให้ถูกหวยลาวพัฒนาวันนี้3ตัวตรงๆเลยนะครับ น้องเฮียรออยู่นะครับ รออยู่นะครับ รอกันเข้ามาอยู่นะครับ เข้ามานะครับ ทักทายกันได้นะครับ มีมาแจกให้เหมือนเดิมครับ พี่ๆแม่ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฮียหน่อยนะครับ คนละ1แชร์ก็ยังดีครับ คนละ1ไลค์ก็ได้ครับ ใครต้องการแนวทาง ของวันนี้ครับ @HA98 รับฟรีกับน้องเฮียได้เลยนะครับ ทักมารับฟรีกับน้องเฮียได้เลยนะครับ ใครที่เห็นไลฟ์สดน้องเฮียแล้ว เข้ามาแล้วอย่าเพิ่งรีบออกกันไปไหนนะครับ รอบที่แล้วครับ 0ก็ยังอยู่ รอบนี้0ก็ยังอยู่เชื่อน้องเฮียไหมครับ 0มา 4-5 งวดติดแล้วนะครับพี่แม่ครับ ใครเห็นแล้วนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดถูกใจให้น้องเฮียหน่อยนะครับ ส่วนใครที่จะรับแนวทางอยากเข้าบ้านน้องเฮียนะครับ เดินแนวทางให้ทุกวันครับ มีแนวทางเดินให้พี่แม่ทุกวันทั้งวันครับ ใครอยากเข้าบ้านครับ ทักไลน์แอด มารับส่วนตัวกับน้องเฮียได้เลยนะครับ แนวทางวันนี้น้องเฮียส่งให้ส่วนตัวเท่านั้นนะครับ พี่แม่ท่านใดที่เข้ามาแล้วทักมาเลยนะครับ แอดมินรอตอบอยู่นะครับ เอาวันนี้ชุดเมล็ดเดียวน้องเฮียลงแจกให้หน้าช่องไปแล้วนะครับ พี่แม่เห็นแล้วก็ อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับ ว่าน้องเฮียแจกอะไรชุดเมล็ดเดียวครับ แต่ทีเด็ดอยู่ที่นี่ครับ วันนี้ครับ สองทุ่มครึ่ง ใบขาวนี่ครับ ใครรอใบขาวอยู่บ้างครับ ใครรอใบขาววันนี้ สองทุ่มครึ่งอยู่บ้างครับ ทักไลน์แอด มารับกับน้องเฮียได้เลยนะครับ ทักรับฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งนั้นนะครับ พี่แม่ลองทักมาดูครับ ใครเข้ามาในไลฟ์สดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฮียหน่อยครับ คนละ 2-3 การแชร์นะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญให้พี่ๆแม่ท่านอื่น เข้ามาเห็นกันด้วยนะครับ เข้ามาถูกวันนี้ครับ เข้ามาถูกหวยกันด้วยนะครับ เร็วครับพี่แม่ครับ เวลาน้อยครับ วันนี้เวลาน้อยครับ ใครเห็นแล้วทักเข้ามาเลยนะครับ ทักเข้ามาเลยครับ @HA98 ครับ ทักเข้ามารับกับน้องเฮียได้เลยนะครับ ส่วนตัวครับ ไล่ส่งให้ทุกคนอย่างแน่นอนครับ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ 590 ครับที่น้องเฮียให้ไว้มันออก 5509 ใช่ไหมพี่แม่ครับ พี่แม่หลายท่านหลายคนเลยนะครับที่อยู่ในบ้านและก็ทั้ง หน้าไลฟ์เมื่อวาน หน้าไลฟ์ที่น้องเฮียไลฟ์แจกไปวันนั้นครับวันที่ 9 ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ได้กันไปหลายท่านหลายคนเลยนะครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์ให้น้องเฮียหน่อยนะครับกดไลค์ให้น้องเฮียก็ได้ครับ สวัสดีครับพี่เสาวนิชนิพาสนุก ทักทายคุยกันได้ครับ เป็นการไลฟ์ครั้งที่2แบบเก้งๆกังๆใครเห็นแล้วทักทายทักคุยกันได้นะครับ แนวทางวันนี้วันที่11กุมภาพันธ์ ใครอยากได้นะครับ ทัก LINE แอดมารับกับน้องเฮียส่วนตัวได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ อุ้ยคือวิว40คนไม่มีใครกดไลค์ให้น้องเฮียเลยครับขอคนละ1ไลค์ได้ไหมครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับมาใหม่ดีแล้วครับพี่แม่ครับ กดแชร์ให้น้องเฮียหน่อยนะครับพี่แม่ที่เข้ามาใหม่นะครับกดแชร์กดไลค์ให้น้องเฮียหน่อยนะครับ เข้ามาเป็น ทักทายกันได้นะครับพี่แม่ครับ ใครที่รอแนวทางวันนี้นะครับ @ha98 มารับกับน้องเฮียฟรีครับ ทักมารับส่วนตัวได้เลยนะครับฟรีครับ อยากเข้ากลุ่มหรือไม่อยากเข้ากลุ่มแล้วแต่คุณแม่คุณพี่เลยนะครับน้องเฮียไม่บังคับครับ แต่ทักมารับฟรีแน่นอนครับ สวัสดีครับคุณแม่นานี คุณแม่นานีเมธี สวัสดีครับ 11 กุมภาพันธ์นี้ครับ น้องเฮียคำนวณให้แล้วครับรอแค่คุณแม่ แอดไลน์ทักมารับกับน้องเฮียส่วนตัวแค่นั้นเองครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่แม่วันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา3ตัวโต๊ด ก็ยังดีครับ พี่แม่ ที่เห็นรอบวันที่9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่น้องเฮียไลฟ์สด ให้มีใครเห็นบ้างครับ น้องเฮียไลฟ์สดแจกให้วันนั้นนะครับวันที่9 กุมภาพันธ์ มีใครเห็นบ้างครับ ทั้งไลฟ์ทั้งลงคลิปเลยครับพี่แม่เห็นกันไหมครับวันที่9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ขอบคุณสำหรับ1ไลค์นะครับพี่ช็อป พี่ W ช็อปเนาะ ขอบคุณนะครับ ใครรอแนวทางวันนี้นะครับ @HA98 มารับกับน้องเฮียได้เลยนะครับ ก่อนที่มันจะออกนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มีที่ซื้อกันนะครับพี่แม่เอ้ย แอดมารับกับน้องเฮีย ได้เลยนะครับนี่รอบวันนี้ครับ11 กุมภาพันธ์น้องเฮียคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแค่พี่แม่ทักมารับแค่นั้นเองนะครับฟรี ฟรีทุกอย่างเลยพี่แม่ พี่แม่ที่เข้ามาใหม่นะครับ ขอคนละ1แชร์ขอคนละ1ไลค์นะครับให้น้องเฮียหน่อยนะครับ น้องเฮียคนดู40คนเอง สวัสดีครับพี่กุ๊บเฟี้ยวครับ วันนี้ครับพี่แม่คิดว่าศูนย์ยังอยู่ไหมครับ ศูนย์มา 4-5 งวดติดแล้วนะครับ พี่แม่คิดว่ายังอยู่ไหมศูนย์ น้องเฮียว่ายังอยู่เชื่อผมเชื่อน้องเฮียไหม ทักทายกันได้นะครับเข้ามาใหม่ทักทายกันได้นะครับขอคนละ1ไลค์คนละ1แชร์นะครับ เจ๊ งวดที่แล้วครับ ทั้งหน้าไลฟ์สดทั้งคลิปแจกเลยครับที่น้องเฮียให้ไว้ครับ น้องเฮียขอคนที่เห็นน้องเฮียไลฟ์สดเมื่อวันที่9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับว่าน้องเฮียให้อะไร บอกพี่ๆแม่ในไลฟ์สดนี้หน่อยครับว่าน้องเฮีย ให้เลขอะไรไปครับ ทั้งหน้าไลฟ์สด ทั้งลงคลิปเลยครับ เพจ ช่องมันปลิวแล้วเพิ่งกู้กลับมาได้ทำไมฟีดมันไม่ขึ้นเลยพี่ๆแม่หายไปไหนหมด ผู้ติดตาม 14,000 คนดู 30 กว่าคน เอาเข้าไปดิ ขอสัก100คนหนึ่งให้มันชื่นใจหน่อยได้ไหมครับคนดูเนี่ย พี่แม่เข้ามาใหม่นะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเป็นสะพานบุญให้ พี่ๆแม่ๆท่านอื่นได้เห็นกันด้วยนะครับ มารับหวย ทักทายครับพี่แม่ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้น้องเฮียหน่อยนะครับ ใครอยากได้แนวทางวันนี้ครับ11 กุมภาพันธ์ครับ @ha98 รับส่วนตัวกับน้องเฮียได้เลยนะครับ ฟรีทุกอย่างเลยนะครับฟรี แอดมาหาน้องเฮียได้เลยนะครับ29 คน จะบ้า ผู้ติดตาม 14,000 เฮ้ย ไม่เปลี่ยนเป็น มานั่งไลฟ์หวยมานั่งไลฟ์เปิดเพลงให้พี่แม่ฟังดีกว่าไหม คนดูมันน้อยอ่ะ ต่อแต่ สวัสดีครับ คุณพี่สรพงษ์สวัสดีครับ พี่แม่ที่เข้ามาใหม่น้องเฮียขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ครับกดติดตามให้น้องเฮียด้วยนะครับ น้องเฮียมีมาแจกให้ทุกวันเลยครับทั้งลาวทั้งไทย ผิดเป็นผิดครับถูกเป็นถูกครับ ไม่มีแก้ผลไม่มีแก้เลขไม่มีลงที่หลังแน่นอนนะครับใครที่เข้ามาแล้วอยากได้แนวทาง @ha98 ทักมารับส่วนตัวกับน้องเฮียได้เลยนะครับ ใน LINE นะครับ @ha98 มารับได้เลยนะครับฟรีครับน้องเฮียไล่ส่งให้ทุกคนอย่างแน่นอนครับ ใครกดไลค์กดแชร์แล้วน้องเฮียขอบคุณนะครับ พูดคุยกันได้นะครับพี่แม่ครับเรื่องอื่นก็ได้ครับ ขอคนดูสัก100ให้น้องเอียมแบบชื่นใจได้ไหม ไม่เคยถึง100เลย เอาใครเข้ามาใหม่เข้ามาแล้วนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ แล้วก็พี่แม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้น้องเฮียหน่อยนะครับ น้องเฮียมีแนวทางมาแจกให้ทุกวันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยลาว ถ้าในกลุ่มในบ้านก็จะมีทุกแนวทางเลยนะครับ @ha98 ทักมารับกับน้องเฮียได้เลยนะครับ เฮียเปิดเพลงให้ไหมนะ สวัสดีพี่ๆแม่ที่เข้ามาใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ขอคนละ1ไลค์ขอคนละ1แชร์ให้น้องเฮียหน่อยนะครับ จะมาไลฟ์ทุกวันเลยไลฟ์เปิดเพลงให้ฟังเนาะพี่แม่เนาะ ฮิ20 คนน้องเฮียขอคนละไลค์ได้ไหมครับ ขอให้ถึง20ไลค์ได้ไหมครับ คุณแม่บุญมีแสงชัชวาลสวัสดีครับ ทักทายกันได้นะครับ ใครอยากได้แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับ สองทุ่มครึ่ง @ha98 ทักมารับกับน้องเฮียได้เลยนะครับ อย่าช้านะครับพี่แม่ครับ จะ6 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่มีที่ซื้อกันนะครับ ได้แล้วไม่มีที่ซื้อกันนะครับ ทักมารับก่อนได้นะครับ รอบที่แล้วนะครับวันที่9กุมภาที่ผ่านมานะครับ5509ที่มันออก0มา4ถึง5งวดติดแล้วนะครับพี่แม่ครับ รอบนี้5มา น้องเฮียว่า5ก็ยังอยู่5กับ0ต้องมีตัวหนึ่งอย่างแน่นอนครับใครที่อยากรู้ว่าคู่กับอะไรครับ รอบวันนี้ครับ @HA98 มารับกับน้องเฮียได้เลยนะครับ รู้แน่ครับ พี่แม่ที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฮียหน่อยนะครับลองเปิดใจดูนะครับ ลองเปิดใจ @HA98 ลองเปิดใจ เชื่อน้องเฮียดูครับ น้องเฮียไม่มาโกหกหรอกครับ รอบวันที่9กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งหน้าไลฟ์สด ทั้งคลิปแจกน้องเฮียลงให้ อ้าวเดี๋ยวน้องเฮียจะลงไลฟ์แล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วครับ อยากได้แนวทางของวันที่11กุมภาพันธ์วันนี้ครับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง @HA98 มารับกับน้องเฮียส่วนตัวได้เลยนะครับน้องเฮียไล่ส่งให้ทุกคนอย่างแน่นอนครับ ช้าเดี๋ยวไม่ทันนะครับพี่แม่ครับเดี๋ยวไม่มีที่ซื้อกันนะครับ ใช่ครับ หวยลาวเนี่ยจับทางได้นะครับมัน ออกซ้ำๆกันเกือบทุกงวด เลขมันไม่หนีไปไหนหรอกครับมันอยู่ที่งวดเก่านะเลข590น้องเฮียว่า มีแน่ครับสักตัวหนึ่งอยู่แน่ @HA98 ทักมารับกับน้องเฮียได้นะครับพี่แม่ครับ ทำไมน้องเฮียไลฟ์แล้วทำไมมีคนดูแค่นี้เองทำไม ติดตามตั้ง 14,000 ทำไมคือคนดูน้อยแท้ หรือพี่แม่ยังไม่เลิกงานกัน อ่ะ น้องเฮียลงไลฟ์แล้วนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอยากรู้ว่าน้องเฮีย แจกอะไร @ha98 มารับกับน้องเฮียส่วนตัวได้เลยนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณพี่แม่ทุกท่านนะครับที่มาฟังน้องเฮียบ่นอะไรก็ไม่รู้ เอายังไงก็ รอดูนะครับว่าวันนี้ สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาจะออกอะไรครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางน้องเฮีย @ha98 มารับกับน้องเฮียส่วนตัวได้เลยนะครับ แล้ว น้องเฮียไปแล้วนะครับขอให้พี่ๆแม่ทุกท่านครับถูกหวยลาวพัฒนา3ตัวตรงๆวันนี้ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วเด้อ